สวัสดีค่ะ น้ำอิงพัชรีพรสายรักค่ะมื้อนี้สิมาลำกลอนขอบคุณเจ้าภาพฝากพี่ฝากน้องทั้งบ้านเฮากันแล้วกันค่ะ ขอบคุณฉันขอขอบคุณ เป็นบุญที่ได้เคยทำมา ขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาที่จ้างหนูมาหนูขอขอบคุณ เป็นบุญที่ได้มาเจอกันเหมือนสวรรค์สรรสร้างให้เรา ขอบคุณละเจ้าภาพไม่เบาศรัทธาละใจดีไม่เบาต้อนรับกับข้าวอาหารการกิน ทุกสิ้นไม่มีบกของงานนี้รับรองต้องอิ่มหนำสำราญ ชาวบ้านกินดีกันหมด ชาวบ้านกินดีกันหมด อาหารหวานสดข้าวต้มข้าวนมใครเห็นก็มีแต่เชยชม ใครเห็นก็มีแต่เชยชมและหนูขอกลับก้มขอบคุณอย่างแรง ให้เจ้าภาพจงเจริญอย่าได้ขาดเขินเงินทองให้ล้นหลามนึกอะไรคอยโชคติดตามนึกอะไรคอยโชคติดตามไหลมาทุกยามเหมือนดังน้ำนาที งวดนี้ถูกลอตเตอรี่งวดนี้ถูกลอตเตอรี่ภรรยาสามีทำบุญใจถึงโดนเอารางวัลที่หนึ่ง โดนเอารางวัลที่หนึ่งคงหวานสาบซึ้งเจ้าภาพจงเจริญ จงเจริญจะทำบุญนนคำจังเอาหนูมาลำทำบุญข้างใหญ่เจ้าจะใส่คือปันแก้วคาลันคาลันละไทยบันเพิงพาเกิดสนาให้จะอยู่สุขีให้ได้เมียได้ละแม่นเป็นกองเป็นกองซ้ำผู้เขาน้อยทั้งเป็นใส่ท้องคำลำคาลำไข่สมปรารถนาฐานะพระบานวังพระเจ้าพระเจ้าเงินบันบนนอนยังเจ็บไข้ก็อย่ามีแดดร้อนแดดร้อนขี่พยาธินี้ไกลทั้งเจ็บไอปวดหัวเจ็บท้องให้เจ้าของแต่สมบัติเป็นหลันเป็นหลันทั้งพวกลูกพวกหลานกายอะไรเจ็บป่วยให้จะลำจะไรคือพ่อนั่งกะเบาเด้อเจ้าจงเจริญ จงเจริญจงเจริญเนื้อเงินให้เป็นทั้งเป็นหาบขอบคุณเจ้าภาพของเราจงเจริญมีเงินละคุณพ่อทำบุญมีเงินละคุณแม่ทำบุญมีแต่ความอบอุ่นจงเจริญเจริญขอบคุณละเจ้าภาพเหลือเกินขอบคุณละเจ้าภาพเหลือเกินขอให้เจริญทางกุศลคุณธรรม น้ำอย่าได้ท่วมนา น้ำก็อย่าได้ท่วมนาทั้งข้าวกล้าก็อุดมสมบูรณ์วันนี้หนูกราบขอบคุณวันนี้หนูกราบขอบคุณมีแต่ความอบอุ่นจงเจริญเจริญ จงเจริญจงเจริญเงินทองให้ไหลมาเทมาเงินทองให้ไหลมาเทมาเหมือนน้ำประปาให้ไหลมาเป็นตาลลูกเต้าเราเลี้ยงทุกท่านขอสับได้ในพันจงเจริญเจริญถ้าหากจะไปเป็นครู ถ้าหากจะไปเป็นครูขอให้ความรู้จบชั้นปริญญานึกอะไรขอให้สมใจว่านึกอะไรขอให้สมใจว่าความรู้สุขใสเป็นผู้อำนวยการ เอาเด้อพ่อเด้อแม่ขนังอยู่บ้านให้มีแต่ความสุขให้สนุกได้ละแม่นทางกินทางกินละมังมีเงินใส่คิดอันใดเด้อละแม่นให้ได้ ให้ได้สมใจจะว่าสบายดีทั่วหน้าเด้อเจ้าจงเจริญอย่าขาดเขินและละแม่นข้าวน้ำข้าวน้ำเครื่องอยู่เครื่องกินทั้งวัวควายอักทุนเต็มบ้านทั้งวัวควายอังทุนเต็มบ้านสมใจเจ้าสบายดีละลอยอายุเจ้าได้ดอยเรือเจ้าจงเจริญ ยามเดินหรือว่ายามนั่ง ยามเดินหรือว่ายามนั่งมีหนูทุกครั้งอยู่เคียงข้างร่างกายทุกอย่างคอยเจ้าสมัยโลกร้ายคอยอย่าได้มาผ่านเหมือนกับผลบุญสุนทานอายุมันยืนนานโรคจะเบียดเบียนเปลี่ยนไปเกิดชาติใหม่ เปลี่ยนไปเกิดชาติใหม่ขอให้ได้จงสุขีสุขีประสบในตระกูลผู้ดีประสบในตระกูลผู้ดีขอให้มั่งให้มีจงเจริญเจริญ เจริญสมใจของเจ้าปรารถนาโอมีพร้อมสุอย่างสร้างเลขไว้ลดลามาวิ่งมาวิ่งเอ้ยมาวิ่งมาวิ่งมาโฮมเจ้าแม่นผู้เดียวแล้วมองตามท้องสถานแล้วมองตามท้องสถานแลดูผลงานก็สุขใจละลายไม่ว่าผู้หญิงหรือชายไม่ว่าผู้หญิงหรือชายสนุกมากมายทำบุญครั้งนี้ประสบโชคดีกันทุกทุกคน เหตุผลทานเงินก็ไหลมาเหตุผลทานทองก็ไหลมาเหมือนกับว่าสายน้ำนาที เจ้าภาพถือทำที่ดีเจ้าภาพถือทำที่ดีขอจงมีความสุขตลอดไปขอจงมีความสุขตลอดไป สุขกายสุขใจของเจ้าทำบุญเอาให้บุญอยู่บุญทรงจงเจริญทับทับสินมากล้นมากล้นเอ้ยมากล้นมากล้นคนยองทั่วแผ่นดินอย่าได้สิ้นเสือให้เลือลำกว่าเก่า กุศลเป็นเงา นำเทียมเจ้า ขอบคุณค่ะ ลำบ่ม่วนกับฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นำแหน่เด้อค่ะกำลังหัดใหม่ค่ะ บ๊ายบาย